ครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการมาแชร์ประสบการณ์ของตัวผมเองครับ เนื่องจากบ้านเช่าของผม ไม่มีคนเช่ามาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว แต่ทำไมบิลค่าน้ำที่ได้เก็บมาถึงได้สูงมาก ผมก็เลยมาเช็คมิเตอร์ที่หน้าบ้านนะครับ มาเปิดดู ก็สังเกตเห็นว่ามิเตอร์น้ำมันหมุนเอื่อยๆผมก็เลยเข้ามาเช็ค ก๊อกน้ำภายในบ้านทุกๆตัวนะครับ ก็ปกติดี ไม่มีน้ำหยดหรือน้ำรั่วใดๆนะครับ ก็เลยคิดในใจว่า คงมีการรั่วซึมในผนัง ซึ่งจะทำให้การซ่อมนั้นยุ่งยากมากขึ้น ผมก็มาไล่แนวท่อประปานะครับ ตั้งแต่ทางเข้าหน้าบ้านออกมาเรื่อยมา ก็มาสังเกตเห็นว่าที่ริมแนวกำแพงนั้น มีรอยน้ำรั่วซึมนะครับ ผมก็ได้ทำการ เจาะผนังครับ ตรวจสอบดูข้างในอีกทีหนึ่ง ครับเมื่อเจาะผนังกำแพง ตรงรอยน้ำรั่วซึม ก็ยังไม่เห็นจุดรั่วครับ เลยเจาะไล่ไปทางต้นทาง ที่ท่อเข้ามานะครับ จนพบจุดที่ทำให้น้ำรั่วซึมครับ
น้ำไหลพุ่งจอดเลยโอ้มัน
เจอ
ดูสิ
เจอน้ำซึมในปูน รั่วภายในปูนก่อ เปิดแผลปูน พิสูจน์ ปรากฏว่า
เจาะ
ข้างบ้าน เจาะสว่านมาโดน ทะลุเป็นแผลหนึ่งรู เล่นเอา เราเจ้าของบ้านใหม่แย่เลย <laughs> พอจะหาเจอ การตรวจซ่อมลักษณะนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ ท่อต่อตรงแบบนี้ได้ เพราะว่าระยะทางที่จะ ดึงเอาและสวมท่อนั้นระยะทางที่สั้นมากฮะ ไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้ เราต้องดัดแปลง นะ แต่ก่อนเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้หมดก่อนนะครับ สิ่งสกปรกอะไรนี้ให้ออกให้หมด เพื่อจะได้สอด อุปกรณ์ลงไปได้นะครับ แล้วก็ที่จำเป็นเราต้อง ก่อนเดี๋ยวนี้ต้อง ขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบนะฮะเพื่อ เอาสิ่งสกปรกออกให้หมดก่อนก่อนที่จะทำการ ปิดอุปกรณ์ลงไปคือวิธีนี้เราใช้ นะคือใช้จะใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับ ทำการ ปิด แล้วก็จะใช้ ท่อ พี วี ซี ขนาดหกคูณขนาดเดียวกับที่ ถูกทะลุนี้ฮะผ่าซีกแล้วก็ ขัด ผิวให้เรียบนะฮะตะไบด้วยแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบสองข้างนะครับไม่มีขุยเพื่อเวลาทาอีพ็อกซี่แล้วประกบไปอย่างนี้นะครับ จะได้สนิทนะแนบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นะ ใช้กาวอีพ็อกซี่นะสองชนิดนะผสมอย่างละเท่าๆกัน นะครับในภาชนะนะครับ
มีรูไหมเลย
แล้วก็เรามีแปรง คนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ คนนี้เข้ากันเสร็จแล้ว นะแล้วก็ แปะไปในส่วนนี้นะฮะ แล้วก็รอยที่เราจะปะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปะ เราก็จะแคมสแตนเลสรัดนะครับในลักษณะที่เห็น นะครับหลังจากเราทำเสร็จแล้ว ในช่วงที่ระหว่างทำมันต้องเร่งรีบนะเพราะกาวจะแห้งเร็วฮะสี่ห้าทีจะแห้งแล้ว เลยต้องทำไปก่อนนะฮะลักษณะนี้เรา เนี่ยชิ้นส่วนที่เราท่อ pvc ใช้สี่หุนตัดครึ่งแล้วก็เอาอีพ็อกซี่โปะเข้าไป ฮะแล้วก็ ประกบ โดยใช้แคมสแตนเลสสองข้างรัดหัวท้ายนะฮะขันให้แน่นนะฮะ รีบขันแน่นๆว่าเดี๋ยวก่อนที่กาวจะแห้งนะครับ นะแล้วปล่อยทิ้งไว้ นะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองเปิดน้ำดูว่าจะรั่วหรือไม่รั่วนะครับ ถ้าไม่รั่วเราก็จะโป๊ปูนปิดเลยครับ
ครับหลังจากที่เราปิดรอยรั่วเรียบร้อยแล้ว ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็เปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ ดูว่าจุดที่เราปิด รอยรั่วนี้ยังมีน้ำซึมอีกหรือไม่ แล้วเราก็ไปดูที่มิเตอร์ ว่ามิเตอร์ยังหมุนอยู่อีกหรือไม่นะครับ ถ้ามิเตอร์หยุดหมุนแล้ว เราก็มาทำการฉาบปูนปิดรอยที่เราเจาะไว้ให้ดังเดิมนะครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยส่งแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ทราบทั่วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ